ขับอยู่เนี้ยจะเข้าเกียร์ ต้องเหยียบเบรกไหมเอาเป็นว่าทุกคนจำอย่างนี้เลยนะครับไม่รู้จะเล่นเกียร์ไหนมีให้ต้อง 6-7 เกียร์กดไปตะบี้ตะบันเนี่ยเหยียบมิดแล้วมิดแล้วครับรถไม่ไปเห็นปะเขาถึงบอกว่ารถน็อกเครื่องน็อกเกียร์ D ถ้าลงเนินจะไม่หน่วงครับโหมดสปอร์ต ก็หน่วงประมาณนึงแต่ว่าถ้าเราลบเกียร์เนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย43 44 45เนี่ยไม่พอไม่พอเอาลง3ยังไม่พอลง2ยังไม่พอครับทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนกลับมาที่เขาใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่ก็จะไม่เหมือนเคยอีกแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับรถยนต์เกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้แบบที่ตบมาเป็น M แล้วก็บวกลบได้เพราะว่าที่ผมทำไปแล้วเนาะมีเป็นเกียร์ออโต้แบบ DSL แล้วก็มีเกียร์ธรรมดาแต่ว่าเกียร์ออโต้ที่ตบมาแล้วต้องบวกลบเองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำก็เหมือนเคยครับก่อนที่เราจะขับรถขึ้นเขาอ่ะก็ต้องมีหลายอย่างที่เราจะทำให้ได้เหมือนกับรถ เกียร์ประเภทอื่นๆนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นขับอยู่ในเลนให้ได้ก่อนรู้จักกับรถตัวเองเนาะซึ่ง เกียร์ประเภทนี้ครับก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่าแต่ละคันมันไม่เหมือนกันผมก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองอ่านข้อมูลดูหรือลองศึกษาข้อมูลดูก่อน อ่ะแล้วตรงไหนที่มันไม่เหมือนกันล่ะรถบางคันเนี่ยครับจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงให้เองก่อนจนกว่าเราจะไปบวกมันหรือไปลบมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับรถบางคันก็พอตบแล้วอาจจะมาอยู่เกียร์นั้นเลยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนขึ้นให้หรือบางคันอาจจะลงให้อย่างเดียวถ้าขึ้นให้ขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยงั้นพอทุกคนเข้าใจแบบนี้แล้วเนาะว่าเกียร์แต่ละคันเนี้ยมันทำงานไม่เหมือนกันเนาะถ้าทุกคนรู้จักรถตัวเองแล้วงั้นเราก็มาดูวิธีขับกันเลยนะครับซึ่งวิธีขับเนี้ยต่อให้เกียร์แต่ละแบบเนี้ยมันอาจจะมีรายละเอียดต่างกันเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีขับส่วนใหญ่ที่เหมือนกันนะครับมันอาจจะต่างกันที่รถมันเปลี่ยนเกียร์ให้หรือเปล่ามันลงเกียร์ให้หรือเปล่าแต่ว่าพอมาเป็นวิธีการขับแล้วครับมันก็จะเป็นอยู่บนพื้นฐานเดียวกันเนาะอ่ะงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลองกันเลยครับไป สำหรับมุมกล้องพวกนี้ก็เป็นที่ทุกคน request มานะครับว่าอยากได้มุมกล้องที่เห็นผมอยากได้มุมกล้องที่เห็นเกียร์อยากได้มุมกล้องที่เห็นขา จัดให้ทุกคนแล้วครับไปงั้นเราไปลองขึ้นเขาใหญ่กันเลยอันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงๆแหละครับว่า เราขับมาก็อาจจะเจอรถติดแบบนี้ ก็ไปลองไปดูกันครับ สำหรับตอนแรกเนี่ย ออเดิร์ฟเนาะ เราก็สามารถขับเกียร์ D ขึ้นไปได้ก่อนครับ เนี่ยเราก็เกียร์ D ไปเรื่อยๆ ถามว่าไปแค่ไหน ก็ไปได้จนกว่าจะเจอเนินหรือว่าไปได้จนกว่าจะเจอป้ายใช้เกียร์ต่ำอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ลืมพูดไปตำแหน่งเกียร์เนี่ยพอตกมาแล้วอ่ะอยากจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าบวกอยู่ข้างหน้าหรือลบอยู่ข้างหน้าแต่ละคันไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมขับรถเทสมาหลายคัน บางคันโตโยต้าบางรุ่นบวกอยู่ข้างหน้าลบอยู่ข้างหลังมาเป็นมาสด้ารถตัวเองลบอยู่ข้างหน้าบวกอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะ งงๆนิดนึงแต่ว่าพอ เรามาลองขับอะไรเงี้ยเราก็ดูแป๊บหนึ่งพอดูแป๊บหนึ่งเราก็จำได้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่งั้นก็ไปกันเลย เหมือนเดิมครับพยายามความเร็วคงที่นะครับเพราะว่าการที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วคงที่อ่ะมันทำให้เราขับง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องมาพะวง เรื่องความเร็วต่างๆไม่ต้องมากลัวว่าพวงมาลัยพอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าความเร็วคงที่อ่ะเราหักพวงมาลัยแม่นๆทีเดียวเงี้ย เนี่ยมันก็ไปตลอดทั้งโค้งได้ครับ ฟึบเนี่ยไปได้ตลอดทั้งโค้งเลย อันนี้ก็พอเริ่มชันนิดนึงอะไรเงี้ยครับเราก็ยัง เกียร์ดีไปต่อได้ครับแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกแบบหนืดๆหน่อยเพราะว่ามันเริ่มเป็นขึ้นเนินแล้วไงหรือว่าถ้าใครแบบ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วอะไรเงี้ย จะตบมา M ก็ตบได้ครับ เพราะว่าถ้าเราตบมาแล้วอ่ะรถมันก็จะการตอบสนองก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลย จากที่แบบมันยืดๆอยู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองตบให้ดู ปึ๊บเนี่ยอันนี้อยู่3 3มันก็เนือยๆอยู่อ่ะลง2เนี่ยครับ2ถ้ายังไม่พอยัด1อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยปูดเลยการตอบสนอง เห็นปะครับมันจะเปลี่ยนไปเร็วมาก แต่ถ้าถามว่าขึ้นดีได้ไหมก็ขึ้นได้ครับเนี่ยพอขึ้นมาแล้วปุ๊บก็ ลากไปลากไปอ่ะพอขึ้นมา ความชันลดลงหรือว่าขึ้นถึงยอดเนินอะไรอย่างนี้ครับอยากเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ อ่ะเจอป้ายใช้เกียร์ต่ำและทางลง ลบไปเลยเนี่ยตบมาปุ๊บแล้วก็ถ้ามันยังไม่ดึงลบไปก่อนนะครับลบไปจนมันรู้สึกว่าดึงแล้วอ่ะ ปึ๊บนี่ เนี่ยมันก็จะเริ่ม หน่วงความเร็วให้เราครับเนี่ยเราก็ลากไปก่อนก็ได้ครับรอบเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ลดเกียร์ลงนะ รถมันจะไหลลิ่วเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าลดเกียร์ลงเนี่ยยกคันเร่งปุ๊บหน่วงเลยหน่วงเลย ซึ่งความหน่วงเนี้ยมันก็แล้วแต่ประเภทของเกียร์รถแล้วแต่รถอีกนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเกียร์เฟืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหน่วงหน่อยแต่ถ้าว่าเป็นบวกลบแบบ CVT อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้หน่วงมากครับ แล้วการเข้าเกียร์ต่ำอะครับมันตอนเนี้ยผมว่าจำเป็นแล้วเพราะว่าการจราจรเริ่ม คับขันแล้ว ถ้าเราไม่เข้าเกียร์ต่ำ รถเราจะเป็นภาระต่อเพื่อนร่วมทาง มันจะไม่มีแรงครับมันจะไม่มีแรงเร่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วตอนเนี้ยเนี่ยรถตามรถข้างหน้าผมเห็นเต็มถนนข้างหลังก็เต็มกระจกมาเรื่อยๆ เนี่ยครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับตอนนี้ ถามว่าดีมันวิ่งได้ไหมมันก็วิ่งได้ครับแต่ว่าการตอบสนองอ่ะมันจะเหนื่อยๆหน่อย เนี่ย ถ้าสมมุติว่า และถ้าทุกคนถาม ว่าอ้าวแล้วควรเกียร์ไหนดี ไม่รู้จะเล่นเกียร์ไหนรถมีให้ต้อง 6-7 เกียร์ ก็ อันนี้ก็ต้อง ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่อ่ะจะอยู่ที่ประมาณเกียร์2เกียร์3แต่ว่ามันก็จะต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยแล้วแต่ความเร็วแล้วแต่สถานที่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดูว่าจะรู้ได้ยังไง ตอนนี้ลากไปก่อน สมมุติยังไม่รู้หรอกว่ามันคือเกียร์อะไรนะ ผมก็ตบมาเป็น3ก็ลองขึ้นไปดูให้รถมันยังเหนื่อยๆเนี่ยการตอบสนองมันเนี่ยมันยังเร่งไม่ค่อยไปเนี่ยเห็นปะผมกดคันเร่งเนี่ยกดละเนี่ยไม่ค่อยจะไปไม่ค่อยพุ่งเนี่ยย่ำไปจะติดพื้นละย่ำเนี่ยไม่ไปเห็นปะ อันเนี้ยแปลว่ารถมันต้องการเกียร์ที่ต่ำกว่านี้เพื่อที่จะได้เร่งรอบขึ้นมากกว่านี้เนี่ย กดไปอ่ะตะบี้ตะบันเนี่ยเหยียบมิดละเนี่ย มิดแล้วครับรถไม่ไปเห็นปะอันเนี้ยแปลว่าเกียร์มันสูงไปแล้วครับเนี่ยลงปึ้งลง2อ่ะดูเท้าผมเกียร์2เนี่ยกลายเป็นรถพุ่งเลยเห็นปะเนี่ย นี่ครับเนี่ย รถพุ่งเลย ก็ วิธีดูกำลังขาขึ้นก็ดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขาลง เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ใครที่ ชำนาญแล้วไม่ต้องมาลองดูแบบนี้ก็ได้ครับ ฟังเสียงเครื่องเอา ฟังเสียงเครื่องเอาถ้าแบบมันคลอคลอค้างๆนิดนึงอะไรเงี้ยใช้ได้ครับใช้ได้แต่ถ้ามันเริ่มแบบเงียบเริ่มไม่มีกำลังรอบเริ่มต่ำ อันเนี้ยลงเกียร์เพิ่มดีกว่า อ่ะสมมุติว่าข้างหน้าผม เขาช้า อ่ะผมขอลงเกียร์ดีกว่าเนี่ย ข้างหน้าผมเขาช้าแล้วผมไม่อยากมาคาเนินไงผมอยากจะเร่งปื๊ดขึ้นไปให้พ้นเนินเนี้ย ผมก็ลงเกียร์1เกียร์2ได้ไหมเกียร์2ก็ได้แต่ก็จะคลานคลานขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับคลานคลานขึ้น แล้วถ้าสมมุติว่า เราไม่ยอมลงเกียร์ ตะบี้ตะบันเหยียบคันเร่งขึ้นไปถ้าสมมุติว่าเนี่ยมาเกียร์3นะ ตะบี้ตะบันเหยียบคันเร่งขึ้นไปอย่างเดียวไม่ยอมลงเกียร์อันนี้เครื่องน็อกได้นะครับเพราะว่าเครื่องอ่ะมันถูกจ่ายน้ำมันจ่ายจ่ายจ่ายจนแบบมันก็ต้องการจะไปอ่ะแต่ว่ามันไม่มีแรงพอที่จะขับเกียร์นั้นอ่ะเราก็เหยียบเครื่องมันก็จะไปแต่รถมันไม่ไปอันเนี้ยที่เขาถึงบอกว่ารถน็อกเครื่องน็อกอะไรอย่างนี้ครับ ก็มาจากการที่ ใช้เกียร์ผิดนั่นเองครับ อ๋อแล้วที่ทุกคน ถามว่า ขับอยู่เนี้ย จะเข้าเกียร์ ต้องเหยียบเบรกไหม เอาเป็นว่าทุกคนจำอย่างนี้เลยนะครับ รถขับอยู่รถที่เดินหน้าอยู่จะเปลี่ยนเกียร์ไปเป็นเกียร์ที่เดินหน้าเหมือนกัน ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยเหยียบเบรกเฉพาะจะเดินหน้าไปหยุดเดินหน้าไปถอยหลังอะไรเงี้ยค่อยเหยียบ แต่ว่าเนี่ยเดินหน้าอยู่อ่ะ ตบไปสิเห็นป่ะจะลงก็ตบไปสิเห็นป่ะ คันเร่งยกไหมก็ไม่ได้ยกเลยเนี่ยไปเลยเนี่ยงื้นไปเลย เห็นป่ะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องยกคันเร่งให้เสียจังหวะไม่ต้องมาเบรกให้แบบเสียจังหวะอันตรายอะไรงี้ครับ ขับไปได้เลยเกียร์ออโต้ครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนให้ของมันเองครับจะ ตบ จะเปลี่ยนเกียร์ก็ตบมาอะไรเงี้ยครับสบายมาก ฟิวฟิวเลยแต่ว่าผมชอบเกียร์ออโต้ แบบนี้มากกว่านะบวกลบมากกว่าสงสัยแบบเล่นเกมเยอะอะไรงี้ไงผมก็เลย ชอบ เกียร์ออโต้ประเภทแบบบวกลบอ่ะมันได้เข้าเกียร์เองอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น CVT มันขับได้ไหม มันก็ขับได้ DSL อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะแบบ ขาด feeling นิดนึงเนาะที่มันแบบแอนอะไรเงี้ยอันนี้เราก็แบบบวกลบบวกลบมือสนุกดีครับสนุกดีเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเนี่ย เกียร์2ไปเลยฟืดอัดขึ้นไปครับปืด2ขึ้นไปครับอัดขึ้นไปอัดขึ้นไป อัดขึ้นไป ขึ้นเนินปุ๊บ3ครับเนี่ยฟิวอะไรเงี้ย ยกคันเร่งก็ได้ครับเกียร์3มันก็จะ ช่วยหน่วงเราอยู่ประมาณนึงอาจจะไม่ต้องเบรกแต่ว่าถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าแรงไปอะไรเงี้ยเบรกได้ครับ เติมไหมครับ อ้าวข้างหน้าโค้งละลงอึ้ง เนี่ยเห็นไหม มันจะทำให้เราแบบ ขับสนุกขับมันครับเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเนี่ยเห็นปะ มันเนาะ มาลองขับขึ้นกันอีกรอบครับคราวนี้ ลองใช้โหมด D Sport ก็คือเป็นเกียร์ D เนี่ยแหละครับแต่ว่าเนี่ยมันมีโหมดให้เลือกสำหรับรุ่นนี้เนาะ เลือกสปอร์ตได้ ก็เดี๋ยว ลองดูครับว่า มันจะเป็นยังไงแต่ผมว่า มันน่าจะง่ายมันน่าจะง่ายมันไม่จำเป็นที่จะต้องมา บวกลบเกียร์ ตลอดเวลาครับถ้าสมมุติว่ารถใครมีโหมดสปอร์ตมันจะคล้ายๆกับเกียร์ S นั่นแหละมันจะดึงรอบให้หน่วงรอบให้ลงเกียร์ดึงเกียร์คาเกียร์ให้อะไรอย่างนี้ครับอ่ะลองดูกันเลยไป รู้เรื่องครับรถ คาเกียร์ต่ำไว้ให้ครับเนี่ย คาเกียร์ต่ำไว้ให้เติมขึ้นมาได้เรื่อยๆตรงเนี้ยอย่างเมื่อกี้ก็คือ จะค่อนข้างเต่าเหยียบไม่ออกที่ผมแบบ คาเกียร์3แล้วก็แบบเติมเติมเติมขึ้นมามันไม่มา แต่ว่านี่พอเป็นเกียร์ D ใส่โหมดสปอร์ตจ้ะ หรูเรื่องเนี่ยดูดิ ใช้ได้ครับถ้าสมมุติว่าคันไหน มีโหมดอะไรให้เล่น ลองดูแล้วกันครับลองดู อย่างคันนี้ โหมดสปอร์ตมันทำให้การขับขี่กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยเหยียบก็ไปครับ ยกก็รู้ เอาสิ ใช้ได้ครับโหมดสปอร์ต จากที่ขึ้นมารอบแรกผม ขับ บวกลบขึ้นมา มันอาจจะค่อนข้างยากหน่อย แต่พอมาเจอ โหมดสปอร์ตเข้าไป ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย เดี๋ยวเบื้องต้นผมอาจจะ เข้าโหมดสปอร์ต ลองให้นิดนึงนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวลองจาก เกียร์ D ก่อน อ่ะเนี่ยเกียร์ D ถ้าลงเนิน ก็จะไม่หน่วงครับ เป็นโหมดสปอร์ต ก็หน่วงประมาณนึงแต่ว่าถ้าเราลบเกียร์เนี่ย เนี่ยคราวนี้มันก็จะหน่วงมากเห็นปะ ขึ้นไปแรงดึงมันจะหน่วงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะไล่ตามความหน่วงนะ เกียร์ D ไม่หน่วงเลยโหมดสปอร์ตอ่ะหน่วงให้ นิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าลงเกียร์เองเมื่อไหร่อ่ะ หน่วงเยอะเลยครับหน่วงเยอะเลย ก็แล้วแต่เราว่าต้องการแรงหน่วงแค่ไหนเนาะเนี่ยเห็นปะ หน่วงจนแทบจะหยุดอ่ะ หน่วงจนช้ามากครับ ไป ก็เดี๋ยวลองโหมดสปอร์ตไปกันก่อน ว่ามันพอตรงไหนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นโหมด manual ให้ทุกคนได้ลองกันบ้างนะครับว่า เป็นยังไงเนาะ อ่ะเรามาลองดูกันเอาอยู่ไหม โหมดสปอร์ต ไหลเร็วครับโหมดสปอร์ตไหลเร็วเอาอยู่ไหมเอาอยู่มันต้องเติมเบรก มันต้องเติมเบรกเพราะว่า เนี่ยถ้าสมมติว่ามีรถคันหน้าหรือว่าเนินเนี่ยมันชันขึ้นเรื่อยๆมันลงเนินไปเรื่อยๆแล้วความเร็วมันเพิ่ม เนี่ยปล่อยเบรกปุ๊บความเร็วเพิ่มเลยเห็นปะ อย่างนี้โหมดสปอร์ตเอาไม่อยู่แล้วครับอันตรายอ่ะตบมาเลยอ่ะ ตบมาเป็น manual ครับ พอมาเป็น manual แล้วเราลองดู ว่ามันเบรกมันเอาอยู่ไหมมันหน่วงอยู่ไหมเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ลบเกียร์ลงครับ ไม่อยู่ ก็เบรกเติมก็ได้หรือว่าอยากลบเกียร์ช่วยอีกก็ช่วยได้ครับก็ช่วยได้แต่ว่าพอ มาจังหวะแรกแล้วครับตบมาเป็น manual แล้วลองดูก่อนว่ามันอยู่ไหมเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีครับสมมุติว่าอยู่ดี ตบมา3ตบมา4เลยเนี่ยมันเร็วไปความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย4 3 4 4 4 5เนี่ยไม่พอไม่พอเอาลง3ยังไม่พอลง2ยังไม่พออย่างเงี้ยถ้าอยากลง1อ่ะ ก็ลงได้นะ แต่ว่ามันจะหน่วงไง เนี่ยก็เห็นไหมพอมาเป็นเกียร์1ปุ๊บ มันเอาอยู่ เนี่ยมันเอาอยู่แต่ว่ามันก็จะ หนืดๆช้าๆลากรอบลั่นๆเสร็จปุ๊บเห็นพอไปได้เปลี่ยนเกียร์2แต่ว่าจังหวะเปลี่ยนเกียร์ระวังนิดนึงพอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บรถมันไหลต่อเร็วได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังครับต้องระวังคือมันก็อย่างที่บอกอะแล้วแต่ว่ามันไหลลงต่อมากน้อยแค่ไหน นี่หรือว่าถ้าสมมุติว่าแบบ มาเร็วเกิน เบรกจืดบางๆในโค้งได้เหมือนกันเบรกบางๆหรือว่าเบรกตั้งแต่ก่อนโค้งละไปยันในโค้ง ยันออกโค้ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ มันแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ประสบการณ์ครับผมว่าสำหรับมือใหม่นะ ถ้าจะให้ดีอ่ะเบรกก่อนเข้าโค้งให้ได้ความเร็วที่เราต้องการ พอได้ความเร็วที่ต้องการปุ๊บก็ความเร็วคงที่เข้าไป แต่ว่าถ้าพลาดรู้สึกว่าเร็วไป ให้ละเบรกในโค้งอย่าเบรกหนักนะเบรกหนักปุ๊บอาจจะทำให้รถเสียหลักได้เนี่ย ละเบรกเข้าไปอยากละเบรกก็ละเข้าไปได้ความเร็วปุ๊บก็ยกเบรกออกอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ได้ ไม่มีปัญหา อ่ะหมดละ ก็สำหรับขาลงนะ สรุปได้เลยครับว่า รถที่เป็นเกียร์แบบเกียร์บวกลบเนี้ย ถ้ามันมีโหมดสปอร์ต เราจะใช้โหมดสปอร์ตได้ประมาณนึง อาจจะ ลงได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะว่ามันอาจจะต้องแบบ เบรกเยอะขึ้นเบรกช่วยเยอะขึ้น เกียร์มันเริ่มหน่วงให้ไม่พอแล้วมันไม่รู้หรอกสมองของรถเนี่ยโหมดสปอร์ตนะครับมันอาจจะไม่รู้หรอกว่า เราต้องการแรงหน่วงมากน้อยเท่าไหร่ ความเร็วมันก็จะไหลเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเข้าโหมดสปอร์ตแล้วรถมันไหลเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเราจะต้องเบรกเยอะๆเนี่ย แนะนำว่าตบมาเป็น manual ครับเราก็ลบเกียร์เอา จังหวะที่ตบมามันจะยังไม่ได้เข้าเกียร์ต่ำที่เหมาะสมที่เราอาจจะเป็นที่เราต้องการในทันทีนะ ถ้าสมมุติว่าตบมาปุ๊บอยู่แล้วก็อยู่แต่ว่าเนี่ยถ้าตบมาปุ๊บกลายเป็นเกียร์6เพื่อเราก็ลงอะไรอย่างเงี้ย ได้ เนี่ย ได้เหมือนกันเห็นปะ ก็ลงไปจนกว่าจะพอลงไปจนกว่า รถมันจะหน่วง ได้ความหน่วงที่เราต้องการนะครับเราลองดูความเร็ว เกียร์3เนี่ย พอไหม รถมันยังไหลเร็วขึ้นไหม ถ้าเกียร์3ไม่พอเนี่ยอ้าวยัด2อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้วันนี้ก็เรื่องราว โดยประมาณนะครับสำหรับการขับรถ เกียร์ออโต้แบบ manual เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้ผมเอารถประเภทไหนไปทำอะไรสอนขับรถแบบไหนมาขึ้นเขาใช้รถอะไรเกียร์อะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ามีโอกาส จัดให้ได้ดูแน่นอนจัดให้ได้ดูเหมือนคลิปนี้แน่นอน อ่ะแล้วก็ก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมนะ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ